โอ้โหไอ้เหี้ย perfect ตลกเหรอน้องมอสมีปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปอยู่
เออ ต้องเอาไบโอมอสเดี๋ยวเอาไบโอ
อุ้ยมามันไม่ตุยว่ะห้าวิอันตีห้าวิอันตี
ไบโอก่อน
มาหลอดมาหลอด
เอาดีดิเฮ้ยมันจะปาดกู พี่น้อง
ตามอยู่
โอ้พี่ก็คง
เจมส์เลยไบโอเจมส์ หนีมาหนีมา สวยสวย
เฮ้ยกู
ก็กล่าวสวัสดีพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกเช่นเคยนะ คลิปนี้อยู่กับผมเปิดโปรฮะแต่พิเศษกว่าคลิปอื่นก็มีน้องสาวสวยคนนึงนะ แบบ หนูมีเซตมาให้ลองนะ เซตน้องจะดีแค่ไหนนะไหนพี่ลองชิมดูหน่อยสิ แต่ถ้าได้เมก้าด้วยน้องเขาบอกจะยอมผมเลยนะ ก็ไม่รู้ยอมอะไรนะ ก็ไปตีความหมายเอาว่ามันเป็นกับดักหรือเปล่าแล้วก็โอเค let's go ไม่เสียเวลาไปดูกันเลย หมอมันไม่ได้เอา flicker มา
เออรู้แล้ว
น่าอยู่พุ่มบน
ไปเลยไปล่อเลย
นี่เหรอวะเนี่ยที่มึงต้องการอ่ะ
อ่า ระเบิดดิ
รอจังหวะที่ใช่อยู่
เอ้ย buff แดงได้นะมอสไปเลย เราโหดอยู่
อันนี้เนี่ยอันนี้
ไม่ไม่ buff แดงเลยเราโหดอยู่ แต่มึงต้องรับ skill วีล่าให้กูเฮ้ยวีล่าไปล่าง
ไอ้เหี้ย เอามันอีกสักรอบก็ได้นะมาน่ะ
เอาดิเอาดิ หมอมันโดนกู
อุ้ยโดนมัน
พี่ไปช่วยดิพี่
อย่าอย่าให้ buff แดงออกอย่าให้ buff แดงออก
กำลังกำลังกำลัง
โอ้ไม่เอาบัฟแดงกูไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงต้อง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่มึงมัน
ปาดตูดกู
ยิบเก่า
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอ้โห
เอ้า
เท่าเดียวเบิร์ด
เฮ้ย แป๊บนึง
แม่มึงเอ้ยสิ่งอยากชิบหาย
เจมเจม
เอาป่ามันดีกว่า
เอาอะไรดี เอาป่ะเอาป่ะมีแพนิชป่ะ
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนมีมี
มาดิมาดิเอานี่เลย เฮ้ยแดงมันเกิดว่ะเจม
โอ้
เข้าดิเข้าไปเดี๋ยวกูตามไปเอาแดงไปเสร็จมันก็ถ้ามันมาค่อยอันติ
ตายบ้างเนี่ย
เฮ้ยเอาวะ
เอาเลยเดี๋ยวกูยืนเนี่ย
สโลว์ให้
ไม่ได้ผุดได้เกิด
เอาวะป๊อปปี้มันเฟี้ยววะ
กลางกลางไป
กำลังกำลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนกูอีก
ป๊อปปี้รอเตรียมตัวไปล่างป๊อปปี้
เฮ้ยเราว่ะไอ้นี่ว่ะ
อย่าชนก้อนหินก็
ใช่
เจมเอาป่ะเจม
มันกิ้งหลบเมื่อกี้
เจมเจมเจมมอนมอน
อยาก กูว้าไปแล้วนี่ว้าบเกม
โอ้โห
ทีนึงจะตายแล้ว เพนมา
อุ้ย
ป๊อปปี้น้อง
อะไร
กูจะตายแล้ว กูไปแล้วนะ เจมมาตีไปเอามาหน่อยเจม อาตีไปเอามา
เอาล่างไม่ดีกว่า
เกมเราไม่ค่อยมีขันกันหรอก
เออเอานี่แหละไอ้เหี้ย เนี่ยมันได้ ชัวร์หนึ่งตัวแล้วปะ
เอาป้อมเอาป้อมหน่อยนะ
เดี๋ยวกูเอาเอง
รถหายพอดีเฮียรอมึงอะ
พี่พี่เดินบ้างหน่อยพี่
อืมอืมอืมเขาขอเคลียร์นี่ก่อน
เมดมันแบบมาตลอดเลย
ตัดไป
เจมเข้าแดงเจม
มาแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยมันเอาเหรอ
ไม่ทัน
มอส ไอ้สัตว์มี มีวิลล่าเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยสวยมากิด เฮ้ยกิดมาสวยว่ะเมื่อกี้ว่ะ
มอสกูหยุดตีไม่ได้
เฮ้ยช่วยมาเอ็ดเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย
สวยสวย
โอ้ป๊อปปี้ว่ะน้อง เอ้ยกูมาอยู่กูมาอยู่
An ally has been defeated.
เฮ้ยมอนมอนมอน คู่กลาง
ไม่ได้ไปอะ
กูไปฆ่าไปโอกัน
โอ้
たかが数字が増えるだけで無茶な
มอนมอนมีปะมอน
กูยังเติมเลือดไม่เต็ม
โอ้โหไอ้เหี้ย ทุกงานเลยไอ้เหี้ย
เอาเรียกกูมาร้านไม่ใช่เหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ได้กดนะไม่ได้กดนะตีธรรมดานะ
ไอ้สัส มีปะล่ะ ตุ้ม
เพนอยู่ล่างเพนอยู่ล่างดันไปเลยบนอะ
เอ้า
เอาดาร์กได้นะ
โอ้
อะไรกู
มันดูดเลือดว่ะ มันปาดดูดเลือดกูขึ้นมามันจะไม่ตาย
ระเบิดมึงหมดแล้วเหรอ
กดไม่ได้กดแล้วไม่ตาย
โอ้ย
ป๊อปปี้อ่ะเออเออเอาเอานี่เสร็จแล้วเราไปเอากลางกัน ป่ะเนี่ยพอไปเอากลางเลย พี่ระวัง เอาเดียวดิ
ตายแล้วนะ
โอ้กว่ากูจะกดฟิกเกอร์ได้แม่งติดเหี้ยอะไรนักหนาวะ
ชิบหายแล้วกู
ไปที่
เฮ้ยเพนว่ะ
เลือดของฉันเหลือน้อย Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไป
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
อืมนี่ เอวะล่ะเอวะล่ะเฮีย
ไอสัตว์
คอนเทนต์คอนเทนต์นี่คอนเทนต์
มันเป็นเหี้ยอะไรกูไม่ได้โอ้โหโว้ป๊อปปี้โว้กูตีแล้วน้อง <laughs> ป๊อปปี้มันโดนมอส
โอ้โดนซันอ่ะ
วับทำเหี้ย
ไม่กูช่วยมันยังไงก็ตายอะ
โดน ซันแม่งกดไม่กดไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยมอสไม่มีวาร์ปอ่ะ
เชื่อหน่อยเชื่อหน่อย
อันนี้หมอขาดตัวกระโปรงอ่ะ
เดี๋ยวล่างนะตอนนี้
Ultimate ยังไม่พร้อม
มอสเดินนำดิ โอ้โหไอ้เหี้ย perfect
ตายกันหมดเลยเลือด
ไงวะกูแค่จิ๊กซองตัวที่มันหายไปวะ
อุ้ยเนาะสรรหาคำพูด
มันไม่อยู่อ่ะสองตาแรกพวกกูตาละแค่สิบนาทีก็จบแล้วเจมส์อยากโปก
เอาเจมเอา เออป๊อปปี้ก็ดูเอานะใครเป็นไรวะ
มึงไหวปะวะ
โอ้แล้วคลิปกูไม่เข้าสักทีแล้ว
ตาย
ชิบหายแล้วเพื่อน
ไม่ไม่เสียนี่
ถอยมาถอยมา
เลือดของฉันเหลือน้อย
เจมมันหลุดเหรอ
โอ้โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมพี่พี่ไปยืนเยอะขนาดนั้นวะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นเหรอ
ดูสกอร์กูดิเอาฮาว่ะ
โอ้
ตลกเหรอ
ตลกเหรอน้องหมอมีปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปอยู่
เออ ต้องเอาไปโอมอสเดี๋ยวเอาไปโอ
โอ้ยมามันไม่ตุยว่ะ
มอสมามันไม่ตุยว่ะ
บังให้บังให้ไป
มอสมามันไม่ตุยว่ะฝากด้วยแล้วกัน โอ้ตีไปตีไปเรื่อยตีไปเรื่อย ต้องหิวกูแน่เลยวะ
มันมีอันตี
นั่นแหละเพนอยู่นี่เพนอยู่กลาง โอ้แครี่กูมอสมายืนนี่
ยืนที่อะไรไปแล้ว กลับมา
ป๊อปปี้น้อง
โอ้ ไม่กูกลับบ้านเหรอวะ
โอ้ยกูติดอะไรเนี่ยแม่งเอ้ย
กูไหวแล้วมอสกลับมาเพื่อน ไปไปไป
โอ้โห
ตายวะ
เออ
เฮ้ยหลบมาดิ
เหี้ย
ห้าวิอันตีห้าวิอันตี
ไวโอก่อน
มาหลอดมาหลอด
เอาดีดิเฮ้ยมันจะปาดกู พี่น้อง
เออ
โอ้ เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
กูเอง
ฝันแมงนะ
มาเลยมึงอยู่ตรงนี้อะไรเนี่ย
เนี่ย ไม่ใช่ละ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยกูมีอันตีนี่
ฮะ
เอาเลยมีอันตี
โอ้ ย
หางขาดร้อง
ตาย
บอก
มอด
อืม
เอา
ตัวแต่ไอ้ตัวนี้
เจเจ เอาอ่ะ
ตัวนี้ละตัวเดียวนี่แหละ
เราไปเอาดงเอา dark ดีกว่าไหม
เอากลางก่อนนี่เนี่ยกูจะไปต่อย
เอาแม่งไอ้เหี้ยนี่ก่อน
เอาบอกเลยบอกเลยเดี๋ยวกวนตีให้ดิ
ไม่ไม่เจมเจมพาเพื่อนเอา dark เจม
ถ้าเราอันติมันจะเห็นเราปะ
ไม่เห็น มึงว่าพูดทำไม
อันตีดิ
มึงไม่ช่วยมอส
หนี
รอมอสก่อน เฮ้ยบนว่ะ เจมเจมแมนมาเจม
กลางกูกูไปละ
โอ้โหกูโดน shutdown กูว่าเราเราจะแพ้แล้วนะเพื่อนถอยมาเพื่อนมอส
เอามึงสู้มันได้เหรอมอส
โอ้ถอยมาถอยมา
โอ้โห
เจมแมนมาเจม
ตามอยู่
โอ้พี่ก็ผม
เจมแรงไปโอเจม หนีมาหนีมา สวยสวย
เฮ้ยกูชอบตัวนี้เจมว่ะถ้ามันชนกูก็อันติได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยก็มาดิวะ
จบแล้ว
ถ้าไม่จบต้นแน่ๆเลยนะ
ฮะอะไรนะ
นั่นไงนั่นไงกูบอกแล้วพี่
เฮ้ยมาคอนเทนต์ยอมแพ้อะไรน้องเนี่ยตีป้อมให้เลยเนี่ย
คอนเทนต์หน่อยคอนเทนต์หน่อย
เหี้ยอะไร
ก็จบไปแล้วนะสำหรับรายการเปิดโปร Channel นะเซตนี้ได้ชิมดูก็ถือว่าดีนะอร่อยเลยแหละนะค่อนข้างจะมีของแท้งเยอะนะก็เลยเล่นสบายๆนะเอาละจบกันเลยดีกว่านะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะฮะขอบคุณครับ